สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียเด้อค่ะท่านผู้ชมกับเก่ามาเชีย
ครับ
คลิปนี้น้ำเชียสิพาไปตามแนวทางเลข หลักสิบล่างสองตัวค่ะ
ครับ
แม่ เอฟ ซี เพิ่นส่งให้เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะน้ำเชียก็จะเอาไปประกบกับ อ่า เลขหลักสิบเอ้ยเลขอมตะของน้ำเชียเนาะ
ครับ
ค่ะ ก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขของแม่ เอฟ ซี หลักสิบล่างสองตัวเท่านั้นค่ะ คลิปนี้ไม่ต้องกลับด้วยค่ะเลข น้ำเชี่ยก็จะเอา ที่คลิปที่น้ำเชี่ยปล่อยออกไปก็เอามาเทียบให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเนาะ
เงียน
ขอบคุณแนวทางของแม่ เอฟ ซี ค่ะเดี๋ยวพอเสี้ยนหลงน้ำเชี่ยสิตามให้ เอฟ ซี เพิ่นท่วงมาแล้วพอชลบุรีพอนนทบุรีค่ะความฝันอาจารย์ต่อยเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะเดี๋ยวน้ำเชี่ยสิไปทีละ step step เด้อค่ะแต่ว่าตอนนี้แถวบ้านน้ำเชี่ยน้ำท่วม
อ่า
ของน้ำเชี่ยท่วมแตหนาบ้าน เบิ่งแน่ค่ะท่านผู้ชม
ครับเนาะ
บ่เคยมี กะบ่ทันได้เคยมี
ปีกายมาอยู่บ้านช่วงเวลานี้ก็บ่มีจั่งซี้เดะ
ถามพอพอกับว่าบ่เคยเห็นเคยเห็นอยู่ท่วมแต่ทางพุ่นเนาะ
อืม
อันนี้บ่เคยเห็นค่ะท่านผู้ชม นี่
ถือว่าหนัก
เส้นบ้านน้องแว้งจะไปบ้านสะงวยเส้นบ้านสะงวยสิไปน้องหลักเส้นน้องหลักจะไปอำเภอเซวาน เบิ่งแน่ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเบิ่งน้ำไปก่อนเนาะ เดี๋ยวน้ำเชี่ยสิพาไปเบิ่งแนวทางตัวเลขค่ะ ไปเข้า กำแพงเพิ่นก็พังพร้อม โอ้ค่ะท่านผู้ชมเบิ่งแนว แต่ว่ามื้อเช้านี้ เอฟ ซี เพิ่นว่ากรุงเทพไม่ท่วมนะน้ำเชีย อ่า อ่า ท่านผู้ชม บ้านนี้สิลดลงง่ายบ่เนาะ เบิ่งแน่ค่ะ เขาดิค่ะท่านผู้ชมนี่เขา เอาค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ แม่ เอฟ ซี หลักสิบล่างเนาะ
ครับ
ค่ะ หลักสิบล่างนี่เพิ่นส่งให้แต่น้ำเชี่ยนี่ค่ะท่านผู้ชมนี่ นี่ แต่ว่ามาเบิ่งงวดนี่กันค่ะเพิ่นมีสองตัว
ครับ สองตัวเป็นหลักสิบ
ค่ะ
สองตัวมาหนึ่งตัว
สองตัวมาหนึ่งตัวค่ะท่านผู้ชม แต่ว่า เอ่องวดว่างหันนี่ คันเอาไปประกบกับน้ำเชี่ยก็คือ เพิ่นได้มาสองกับหก คันเอาไปประกบกับน้ำเชี่ยก็หลุด เอ่อ อมตะของน้ำเชี่ยนี่นะ
ครับ
นี่แม่เฒ่า
แต่ว่าบ่เคยเห็นรูปว่าหลุดต่อเนื่องเนาะ
บ่ค่ะ
ครับ
ล่อล่อจังหวะค่ะท่านผู้ชมบาดนี้ อันนี้น้ำเชี่ยนานๆที่สิเอามาลงให้เพราะว่ามันเป็นเลขอมตะอยู่แล้วนะ
ครับ
ค่ะ ถ้าผู้ใดมีเลขเด่นแบบแม่นๆก็เอามาใส่อมตะเพราะว่ามันเบิ่งแน่ค่ะท่านผู้ชมเบิ่งแน่มันเดินมาค่ะ นี่จังสิเพิ่นเดินมาเนาะ
ครับ
ปีที่แล้วหลุดห้างวดเด้อค่ะ ปีที่แล้วหลุดห้างวดค่ะ ปีนี้หลุดแล้วหนึ่งสองสาม
สี่
สี่งวดแล้วปีนี้เลี้ยงงวด <laughs>
แต่ว่าเบิ่งดูน้ำเสียเคยหลุดต่อเนื่องบ่
เอา <laughs> เปิดเนี่ย
บ่มี
บ่มีที่เถ่า
ต้องเว้น ต้องเว้นอย่างน้อยต้องเว้นช่วง
อืมนี่ค่ะ
งวดนี้น่าจะมีให้เห็น ศูนย์หนึ่งหกเก้า
<laughs>
ครับผม
ค่ะ
บ่ส้นกับเลขแม่ เอฟ ซี ก็เลยป้อมประกบกัน
ค่ะ เอฟ ซี ก็สิว่าเป็นหยังคือบ่ลงให้เบิ่งทุกงวดมันเป็นเลขอมตะเลขตัวเก่าแล้วก็เดี๋ยวนั้น เอฟ ซี เพิ่นจดไว้อยู่แล้วแหมค่ะแฟนคลับเนาะ
ครับ
อ่าถ้าทีมช่วงแก๊กสามงวดสี่งวดน้ำเชี่ยก็จะมาลงจังซี่ให้นะค่ะเอาอันนี้เพิ่นให้เด้อค่ะเด้อค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยเก็บไว้ค่ะเพิ่นได้แปดกับเจ็ดแปดกับเจ็ดมันก็คล้ายๆสูตรหลักสิบอีกเด้เฒ่าสูตรหลักสิบมันได้ห้าแปดเจ็ดเด้เฒ่า
ครับ
ค่ะ
ขาดขาดหาตัวหนึ่ง
อืมแต่ว่าบางหันเพิ่นได้สองกับหกค่ะ
สูตรหลักสิบได้สองสี่ห้า
ค่ะ
คนละสูตร
แม่นอืมค่ะประกบกับน้ำเชี่ยศูนย์หนึ่งหกเก้าอันนี้คือเน้นตรงเลยดิเด้อค่ะท่านผู้ชมเน้นตรงเน้นตรงก็จะได้แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดหกแปดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดหกเจ็ดเก้าค่ะท่านผู้ชมเนาะ
เน้นตรง
เน้นตรงทั้งหมดมีแปดคู่เน้นตรงค่ะ
ตรงหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เลยครับผม
เนาะ
ครับ
โอ้ถ้าถ้าสมมติว่าถ้าเดินนะอยู่ในนี่ล่ะเข้าแปดคู่โอ้เอาบ้านนี้เมื่อวานแม่ เอฟ ซี น้องจอกเพิ่นให้สูตรหลักหน่วยล่างมาอ่าหลักหน่วยล่างนั่นเห็นบ่
ครับ
อันนี้วิเคราะห์แนวทางไปนำกันเด้อค่ะท่านผู้ชมให้ เอฟ ซี เบิ่งไปนำกันพร้อมๆกันกับน้ำเชี่ยค่ะ อ่าว่าเป็นตะคือบ่ซั่นเด้อันนี้สูตรนี่ก็มาเชียร์เพิ่นก็เฮ็ดเป็นเนาะ
ครับ
ค่ะ อันนี้ก็ตัวเก่าไหมค่ะท่านผู้ชมนี่นี่สูตรนี่ก็เดินดี ที เอฟ ซี นี่ก็มาเชียร์เพิ่นก็ตอนนี้ก็มาเชียร์ได้ทั้งสิบทั้งหน่วยสิบนี่ได้มาโดนแล้วหน่วยหัวกระไดเนาะ
ครับ
ขอบคุณแม่ เอฟ ซี ที่เพิ่นสอนให้ค่ะยังสูตรนี้ <laughs> ยังสูตรนี้ท่านได้เฮ็ดเป็นค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมอืม
ชนกัน
ชนกันไหมนี่ไหม
แปดเก้ากับเจ็ดเก้า
ก็สั่นขออนุญาตขีดนะเนาะ
ตัวเน้นเนาะ
ค่ะตัวใดละเท่า
แปดเก้าซึ่งเป็นเลขตรงเลยเจ็ดเก้าไม่กลับ
มีอีกที่เราเห็นกันค่ะ
เอา
นั่นเห็นบ่อันนี้ปล่อยแต่ต่องวดพุ่นน่ะ
พอหลวงพี่
เลขออกปุ๊บปล่อยปั๊บเลยนี่นี่
แม่นอัดคลิปกันย่ำขึ้นตน
แม่นค่ะเลขออกปุ๊บปล่อยปั๊บเลยนี่ต่องวดชนกันตัวใดอีกเท่า
มีเท่านั้นละ
มีอีกแปดหกนี่เด้
โอ้แม่นถูกต้องแปดหก
แปดหกนี่ได้เจ็ดเก้าอีกเนาะ
เจ็ดเก้าบ่ถ้าสามสำนักส้นกันสิเป็นแค่สองคู่นั่นละ
เนาะ
แม่น
นี่ได้แปดเก้าลืมขีด
เอาขีดให้เพิ่นนะกับเจ็ดเก้า
นี่เนาะค่ะ
แม่นมีเท่านี้ถ้าส้นกันหมด
สองคู่
ครับ
อ่าหกแปดกับหกแปดนี่ก็คือเอ่อผู้นี้บ่ส้น
ครับ
เอาเอาที่ส้นกันหมดเนาะค่ะนะแต่ว่าชนกันบ่มากก็มีเด้อค่ะแต่ว่าเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์นี่ชนกันนี่คือมาสูงกว่า
แม่น ครับ
งวดนี้จังไดก็เบาๆไว้ก่อนก็ได้ค่ะเพราะว่าเป็นเลขหวยสัญจรเนาะ
ครับ
ค่ะอืมอันนี้ปล่อยต่องวดค่ะพ่อน้องพี่นี่ เอฟ ซี ก็เห็นผลงานของเพิ่นงวดว่าหันเพิ่นหลุดค่ะหลังจากเขาวิ่งมาประมาณห้างวดติดผลตัวเดียวเนาะ
ครับ
ค่ะลางเด้อค่ะนี่ค่ะเทียบชนวิเคราะห์ช่วยกันเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะวิเคราะห์ร่วมกันค่ะพูดนะคะท่านผู้ชมอันนี้ป๊าดว่าหันกระตกหัวก็หยุดมือแรงนี่คันมาอีกนี่ที่เพิ่นสิเฮ็ดเฮียนเนาะเฒ่า
โอ้ยมี
อืม
เสมอกันแล้ว
โอ้ยเจ้าต้องถมขึ้นอีกเด้อพ่อใหญ่ป๊าดมื้อวานน้ำเชี่ยก็มาลงให้เบิ่งโอ้ยลดลงให้เพิ่นเร็วๆเนาะเบิ่งแหน่ นี่แหละค่ะ
คืนเดียวเด่นนี่ก่อน คืนเดี๋ยวบ่ตกซ้ำ ดีขึ้นมาแน่แล้วล่ะ
จอดกันเขาจอดกัน เอาค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะก็มีของพ่อน้องพี่ ของพ่อน้องพี่แล้วก็ของแม่ เอฟ ซี น้องจอกเนาะ
แม่นครับผม
ค่ะแล้วก็ของ เอ่อ
หลักสิบ
หลักสิบที่น้ำเสียลงให้นี่ล่ะค่ะ ชนกันสามสำนักนี่ก็คือ
เจ็ดเก้า
ค่ะแปดเก้า
แปดเก้าอีกตัวหนึ่ง
ค่ะ นี่ล่ะค่ะ
เน้นตรง
เน้นตรงเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะเน้นตรง อุ้ยเบิ่งเนี่ยค่ะท่านผู้ชม รถเร็วๆเด้อเขาเพิ่น มันสิบ่ยั่งเดิ
เขาอยู่หม้องนี้เขียวเป็นหยังนี่
เขียวงามพร้อมเขาอยู่นี่
โอ้ยเนาะ ไปเลยผมเขาเลย
มื้อแลงคันมาอีกนี่โอ้โอ้โอ้ยเฮ็ดจั่งใดล่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อค่ะท่านผู้ชมมาถ่ายบรรยากาศ บ้านน้ำเสียน้ำท่วมค่ะครั้งแรกเนาะที่เห็น
ครับ
ปกติก็เห็นอยู่แต่ว่าหม้องนี้สิบ่เคยท่วมเนาะ
แม่น
ถามพ่อใหญ่แล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ